สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมนะครับ ไก่รุ่นประมาณนะครับ สามสี่ เดือนนะครับนะครับ กำลังให้อาหารช่วงเช้าอยู่นะครับนะครับ จะเป็นลูกไก่นะครับ ก๋อยง่อนเชิงนะครับ ของ ซุ้มอินทรีแดงนะครับนะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้อาหารเช้าอยู่นะครับ เป็นบางส่วนนะครับ นะครับ ชุดนี้จะเป็นลูกของเจ้าเสือเล็กนะครับ แล้วก็ เจ้าด่างมงคลนะครับนะครับ ที่ เหลือไว้นะครับ เอาไว้เช็คตอนโตนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ ก๋อยง่อนเชิงครับ สายบ้านๆแต่ว่าใช้งานในสนามจริงได้นะครับนะครับ ทั้งมีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ ที่เหลือไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าเสือเล็กนะครับ ที่ว่าปล่อยออกมาเดินเล่นนะครับ หลังจากที่พักไว้นะครับนะครับ เจ้าเสือเล็กสถิติชนะสามไฟต์บ่อนป่านะครับ ชนะทั้งไทยทั้งพม่านะครับ ล่าสุดก็ ชนะ ไก่ไทยปะก๋อยนะครับ ไปในยกที่สามนะครับ ตีหลังคู่ต่อสู้เน่าเลยนะครับตัวเองก็หลังเน่าเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้แผลหายดีแล้วครับนะครับ นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ทักเข้ามานะครับ ขอแบ่งสายพม่ากับผมนะครับ ผมไม่มีนะครับ สายพม่านะครับ แต่ว่าไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ทั้งทั้งสองสายพันธุ์ดีหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะชอบสายไหนเลือกเล่นสายไหนแล้วก็พัฒนาสายไหนนะครับ แต่ว่า ส่วนตัวของผมเนี่ยชอบ ก๋อยง่อนเชิงนะครับ ก็เลยจะมีแต่ก๋อยง่อนเชิงนะครับ จะไม่มีพม่าเลยนะครับนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทักเข้ามาถามซื้อไก่พม่าผมไม่มีนะครับ แต่ถ้ามี ถ้าแต่ว่าถ้าถามหาสาย กัดบ่าทุบหลังเนี่ย ผมมีให้นะครับ แต่ว่าพม่าไม่มีนะครับนะครับ โอเคครับผมนะครับ สายบ้านๆแต่ว่าใช้งานในสนามจริงได้นะครับ ชุดนี้ผมจะเก็บไว้เช็คตอนโตนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีไก่หนุ่มเช็ค กับเพื่อนๆเลยนะครับ เพราะว่าผมปีที่แล้วเนี่ยผมแบ่งลูกไก่ออกไปเยอะเลยนะครับ ก็คือไม่ได้เก็บไม่ค่อยได้เก็บไว้เลยนะครับ พอถึงเวลา จะเช็คไก่หนุ่มไม่มีเลยนะครับ ปีนี้ก็เลยต้อง เก็บไว้บางส่วนนะครับ เพื่อที่จะรอให้ไก่โตนะครับ แล้วก็เอาไปเช็คนะครับ นะครับ เพราะว่าบางทีผมไปซื้อมาเนี่ยมัน เขาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเหมือนเหมือนกับไม่ได้ของแท้มานะครับ เขาบอกว่าเป็นชนเชิงชนอีกแบบนึงแต่ว่าพอผมไปผมไปซื้อมาแล้วมันก็ชนอีกแบบนึงนะครับก็เลย เสียความรู้สึกนะครับแต่ว่า ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้จะว่าคนที่เขาขายไก่ให้นะครับเพราะว่าผมก็ไปซื้อแบบวัดดวงมาเหมือนกันนะครับนะครับ นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยก็คือ กล้าการันตีให้นะครับว่าลงเหลาแน่นอนครับเชิงชน ทุบหลังล็อกมุดมัดกัดบ่าตีตัวแน่นอนนะครับ สำหรับที่เพื่อนๆที่แบ่งไปก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับมาถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าให้ดูเฉยๆครับเพราะว่าวันนี้วันแรงงานก็ไม่ได้ไปทำงานนะครับ ครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ ซุ้มอินทรีแดงคนรักไก่ชนสายบ้านๆแต่ว่าใช้งานสนามจริงได้ขอบคุณมากครับ